สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับอยู่แถวแถว เยื้องๆกับห้างซุนเฮงพลาซ่านะครับผมมาเจอร้านนมสดชื่อว่า โรงเตี๊ยมนมสดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปสั่ง นมสดมาทานกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับนี่คือโรงเตี๊ยมนมสดนะครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโรงเตี๊ยมนมสดเปิดมานานหรือยังครับนี่ผมไม่ค่อยเห็นเปิดนานหรือยังครับ
เพิ่งเปิดค่ะประมาณ2-3 เดือน
อ๋อเพิ่งเปิดได้ 2-3 เดือนเนาะ
ใช่
เมนูที่นี่ส่วนมากจะเป็นเมนูอะไรครับ
เป็นเมนูนมสดค่ะลูกค้าก็จะมีเป็นขนมปังปิ้ง
เป็นเมนูนมสดเลยเนาะ อ๋อนี่นะครับเมนูนมสดแล้วก็มีขนมปังปิ้งเนาะเอ้า เดี๋ยวผมจะลองนมสดเอาร้อนนะครับนมสดร้อนมีไหม
มีค่ะ
นมสดร้อนๆอุ่นๆนะครับคุณผู้ชมเอานมสดร้อนให้ผมแก้วหนึ่งเนาะ
ได้
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับลืมถาม
เปิดบ่าย 3ถึง 4 ทุ่มค่ะ
บ่าย 3ถึง 4 ทุ่มเปิดทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุดนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมผมสั่งนมสดร้อนนะครับเดี๋ยวเรามานั่ง ทานนมกันนะครับนี่ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับโรงเตี๊ยมนมสดศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศกลางคืนก็นั่งข้างนอกแบบนี้ได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ครับข้างหน้าก็เป็นห้างซุนเฮงพลาซ่านะครับที่เห็นสีเป็นสีอะไรครับเขียวๆข้างหน้านั่นนะครับซุนเฮงพลาซ่าร้านตั้งอยู่ตรงข้ามเลยนะครับตรงข้ามกับห้างซุนเฮงพลาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษอ่ะเดี๋ยวเรามารอทานนมสดกันครับ อ้าวมาแล้วนะครับนี่ครับนมร้อนนะครับนมอุ่นเนาะ มาแล้วนะครับคุณผู้ชม มาแล้วครับขนมปังนะครับพร้อมนมสดนะครับโรงเตี๊ยมนมสดศรีสะเกษนะครับโอ้น่าทานทีเดียวครับดูครับ คุณผู้ชมมาละเดี๋ยวจะมาทานให้คุณผู้ชมดูนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขนมปังก็มาพร้อมนมก็มาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดดีกว่าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเปิด เปิด นี่ครับ หอมนมสดๆครับ แล้วก็มาพร้อมกับขนมปังปิ้งนะครับ ใส่นมเยอะๆยั่วๆนะครับอ่ะ โอ้หวานมากครับเยี่ยม เอา ถ้านมอุ่นๆหรือว่าดื่มนมอุ่นๆนี่ก็ โอเคมากเลยครับช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่า ร้าน โรงเตี๊ยมนมสดเมืองศรีสะเกษนะครับต้องบอกว่าเป็นร้านที่น่านั่งทีเดียวนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเปิดทุกวัน ตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะครับ สำหรับพิกัดร้านนะครับอยู่ถนนวันลูกเสือ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับห้างซุนเฮงพลาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ